สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนฮะวันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับกับ Dev Ride นะฮะรอบนี้ครับเป็นอีกครั้งครับที่ผมจะได้มีโอกาสนะครับอยู่กับรถพลังงานไฟฟ้า 100% แบบ BEV นะครับนั่นคือตัว ORA Good Cat ที่เป็นรุ่นย่อย GT นั่นเองครับรายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไงครับรอบก่อนเราไปแบบ group test กันแล้วนะครับเราได้รายละเอียดไปค่อนข้างเยอะแล้วแต่สิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือถ้าเราเอามาใช้งานจริงในถนนปัจจุบันแบบชีวิตจริงๆเนี่ยมันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างและระยะทางที่เขาบอกว่าได้500 กิโลเมตรในการชาร์จ1ครั้งเนี่ยเวลาใช้จริงตามชีวิตของผมนะมันจะได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะขอข้ามในการดูรายละเอียดรอบรถไปเลยนะฮะเพราะว่าอยากจะให้มันกระชับนะครับแล้วก็มีเนื้อหาของการใช้งานจริงๆครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเห็นรายละเอียดของตัวรถทั้งหมดนะครับว่ารอบคันมีอะไรแล้วมีออปชันอะไรพิเศษบ้างเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้เลยนะฮะ มาครับเรามาเริ่มขับนะครับ ORA Good Cat GT นะฮะ รุ่นย่อยล่าสุดนะครับที่ สำหรับตัว ORA นะ ก็ยังไม่นับตัว Grand Cat นะครับเพราะว่า Grand Cat นี่ยังไม่ถูกนำมาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับมีเฉพาะตัวที่เป็น demo นะครับเป็นตัวอย่างมาให้เฉยนะไอ้คันที่ คล้ายๆ Porsche นั่นแหละนะฮะก็ เอาเป็นว่า เอาไว้ก่อนตอนนี้ก็ถือว่ายังถือว่าตัวนี้เป็นตัวล่าสุดอยู่นะฮะผมเนี่ยมีการทดลองขับไปก่อนแล้วนะครับสัก ประมาณ 3-4 วันนะครับ แล้วก็ถึงจะมาถ่ายทำนะครับแล้วก็มีการจับตัวที่เป็นระยะทางที่ได้จริงๆนะผมต้องบอกว่าการเอา test รอบนี้เพราะว่าอยากจะรู้จริงๆนะครับเพราะรอบก่อนเนี่ย เราไป test แบบ group test นะครับเป็นระยะทางที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วก็ขับ2คนแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่นะฮะผมมา test รอบนี้เนี่ยเพราะอยากรู้จริงๆครับว่าแล้วถ้าเรามา test แบบใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับรถมันจะดีตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของเราได้ไหมนะครับกำลังเครื่องยนต์พอไหมกับอุปกรณ์ต่างๆมัน ช่วยส่งเสริมให้เรา สะดวกขึ้นจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเอาไปทีละเรื่องนะผมว่ากันเรื่องการใช้งานพื้นฐานก่อนเลยนะฮะเริ่มต้นจากตัวที่เป็นการขับเคลื่อนนะครับตัวนี้เนี่ยใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังอยู่ที่170แรงม้านะครับ 50 นิวตันเมตรนะฮะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะทำให้รถคันนี้วิ่งได้ 500 กิโลเมตรนะฮะ ก็ถ้าถามดูตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะ หักไปสัก 20-30% นะฮะโดยประมาณ 30% ก็น่าจะสัก 350 กิโลเมตรนะ ใช้จริงแล้วเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปสรุปให้อีกทีนะครับ แต่ ต้องพูดถึงของการขับเคลื่อนกำลังเครื่องยนต์นะก็ ถ้าถามผมอะส่วนตัวนะครับ ถ้าเปิดโหมดตัวที่เป็น Eco กับ Auto เนี่ยแม่งต้องบอกว่า มันดูอืดมากนะฮะโดยความรู้สึกว่าโหยกว่าจะ ออกตัวได้เนี่ย มันอืดเหลือเกินมันช้าเหลือเกิน แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นโหมด normal หรือ sport เนี่ยเอ้ย อันนี้สนุกของจริงฮะ จะมีแรงกระชากมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทันใจเท้าเราจริงๆนะครับแน่นอนครับว่ามันก็จะดูกระโชกโฮกฮากนะครับสำหรับการใช้งานถ้าเป็นทั่วๆไปนะยิ่งโดยเฉพาะสาวๆนะครับที่ชอบหุ่นของตัวรถคันนี้นะฮะน่าจะไม่ชอบอารมณ์ที่กระโชกโฮกฮากแบบนี้สักเท่าไหร่ น่าจะชื่นชอบแบบ Eco หรือ Auto นะครับ Auto เนี่ยเขาก็จะ คอยดูนะครับ ถ้าเราออกตัวกดคันเร่งไม่แรงมันก็จะออกช้าๆแบบ Eco แต่ถ้ากดแรงเมื่อไหร่มันก็จะปล่อยตัวพลังมาได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะแตกต่างกับตัว normal กับตัว sport เขาจะให้มาเลยเขาจะไม่ดูนะครับ จะไม่มีการกักอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็จะปล่อยออกมา normal ก็จะปล่อยน้อยกว่าตัว sport นิดนึงนะครับ ส่วนตัวตอน test นะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับ เราจะใช้อยู่ที่ normal นะครับ อาจจะมีบางครั้งที่เผลอมันเป็น eco บ้างบางจังหวะนะในช่วงสตาร์ทเพราะว่าทุกครั้งที่สตาร์ทรถเนี่ยรถมันจะเป็น default ไปที่ eco ให้นะมันก็เลยทำให้บางจังหวะกลายเป็น eco ไปแต่ว่าไม่นานนะครับผมพอขับแล้วมันรู้สึกเฮ้ยทำไมอืดจังเนี่ยผมก็จะไปเปลี่ยนเป็น normal แล้วมันก็จะทำให้สนุกขึ้น ตัวเลขที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นในโหมด normal เสียเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้บอกว่า 100% นะฮะ เพราะว่าบางช่วงเราก็ไปเผลอใช้ eco บ้างแต่ก็นิดเดียวนะไม่ได้ไกลมากดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าส่วนใหญ่ 8-90% จะเป็น normal นะครับ ตัวเลขที่ได้ก็คือ normal ก็ขับสนุกครับ เป็นรถคันเล็กๆนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีความปราดเปรียวเนาะมันสามารถแบบ มุดซ้ายมุดขวาได้ง่ายครับ คันมันเล็กแล้วก็ใช้งานง่ายครับ ขับง่ายครับพวงมาลัยคมนะครับ ปรับระดับได้ ตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับได้เป็นเบากลางหนัก หรือที่เขาเรียกอะไรอะเบาสบายอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ ผมก็จำไม่ค่อยได้มันเพราะว่าเมนูเขาเยอะเหลือเกิน ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นรถที่ขับดีเลย คือตอบสนองไวนะครับ อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องการใช้พลังงานเลยนะ พูดถึงโหมดการตอบสนองตอบสนองไวนะครับ ตามสไตล์รถไฟฟ้า ขับสนุกครับพวงมาลัยแม่นพวงมาลัยคมดีใช้ได้ ส่วนช่วงล่างนะครับก็ firm ดีนะ คือยิ่งช่วงขับช่วงระดับความเร็วกลางๆนะ60 90 100เนี่ยโอ้สบาย รถนิ่งๆอยู่ แต่ตอนแรกอะตอนที่ผมขับไวๆอะครับ ขับแบบว่าสัก120 130ลองดูว่าเวลาขับเร็วๆเป็นไงเนี่ย มันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรถมันดูปลิวๆวะมันเหมือนพวงมาลัยมันจะคอยสะบัดอยู่ตลอดเวลามันดูไม่นิ่งครับรถมันดูไม่นิ่ง ก็แปลกใจพอขับไปขับมาเอ๊ะ มันเหมือนมันมีแรงดึงที่พวงมาลัยว่ะก็เลยลองไปปิดระบบไอ้ตัวที่ควบคุมรถที่อยู่กลางเลนครับมันก็เรียกอะไรอะ LKA อะไรสักอย่าง Lane Keeping Assist อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยฮะหรือว่า Emergency Lane Keeping Assist อะไรสักอย่างพอปิดระบบนั้นน่ะเฮ้ย รถมันนิ่งขึ้นว่ะไอ้ระบบเนี้ยครับเวลาขับรถเร็วๆอ่ะมันไม่มีทางเป็นไปได้ครับที่เราจะสามารถขับให้มันอยู่กลางเลนได้ตลอดเวลาถูกไหมใครจะไปแม่นขนาดนั้น ระบบอ่ะมันก็คอยช่วย อยู่เรื่อยๆ พอช่วยเรื่อยๆปั๊บมันก็รู้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยช่วยเยอะไปไหมอะไรเงี้ยเวลาขับเร็วๆมันก็เลยทำให้เหมือนกับรถมันจะดูขยับขยับอยู่ตลอดเวลา ปิดซะนะฮะจบเรื่องเลยรถนิ่งปกติเลยใช้ได้เลยเวลาขับช้าๆโอเคครับเพราะว่า เวลาเราเผลอหลุดออกเลนบ้างมันก็ขยับกลับมาซึ่งเวลามันขับไม่เร็วครับมันก็จะไม่รู้สึกอะไรแต่เวลาขับเร็วมากๆมันจะดึงค่อนข้าง มันก็รู้สึกได้เหมือนกันว่ารถมันจะดูปลิวๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมก็เลยส่วนใหญ่ปิดนะ อีกระบบหนึ่งนะครับที่ผมว่ายังทำงานไม่ ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือ Adaptive Cruise Control นะฮะ Adaptive Cruise Control เนี่ยถ้าเป็นช่วงความสปีดต่ำไอ้ที่เขาเรียกว่า Traffic Jam Assist อะไรสักอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคได้แต่พอขับไปไกลครับใช้ความเร็วสูงสมมติตั้งไว้120เนี่ยเวลามันมีรถเข้ามาแทรกในเลนนะครับมันดูตกใจไปเยอะนิดนึงมันแทบจะเบรกแบบอย่างนี้เลยอ่ะหัวทิ่มเลยมันก็ คือถ้าบางรุ่นที่แบบ work work ครับเวลารถมันมีเข้ามาข้างหน้าเขาจะปล่อยคันเร่งเพื่อจะดูว่ารถข้างหน้าเนี่ยจะยัง อยู่ในระยะที่อันตรายอยู่หรือไม่ถ้าอันตรายอยู่เขาถึงจะเริ่มแตะเบรกระบบแบบนี้เนียน แต่พอไอ้ตัวเนี้ยมันดูตกใจไป ตกใจหมายถึงว่าพอรถเข้าตัดเข้าไปในเลนปั๊บปุ๊บเบรกเลยไอ้เราก็เฮ้ยมันก็ เร็วไปไหมอะไรเงี้ยคุณก็น่าจะ คอยดูสถานการณ์ก่อนไหมอย่าทำตัวเป็นขี้ตกใจเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ดูยัง ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแล้วเวลาพอใช้งานไปใช้งานมาครับสิ่งที่มันเริ่มเจอคือความน่ารำคาญของตัวระบบที่ถูกตั้งเอาไว้นะครับ อย่างไรบ้างอย่างเช่นอย่างตัวหน้าจอครับอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วใช้ตัว Apple CarPlay ได้ไม่ delay แล้ว แต่ระบบสัมผัสเขาก็ยังไม่เร็วมากพอนะยังไม่เร็วอ่ะคือกดบางทียังต้องรอ 3-4 วิกว่ามันจะติดให้อ่ะเลื่อนปัดเนี่ยโอ้โหประมาณ 4-5 วิกว่าจะไหลไปให้มันก็ ช้าๆน่ารำคาญนะครับ แล้วก็มีระบบหลาย ๆ ตัวนะครับที่ มันทำงานเก่งไปอ่ะ อย่างเช่น เนี่ยไอเสียงเตือนเนี่ยโอ้โห เตือนแล้วเตือนอีกเตือนออกนอกเลนเตือนขับรถ เร็วเกินกำหนด เตือนด้านข้างเงี้ย เปิดไฟเลี้ยวก็ปิ๊บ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 มาตลอดเวลา คืออยากใช้นะ แต่พวกเตือนเยอะไปอ่ะบางทีเสียงปิดได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม แล้วพอบางทีเราปิดรำคาญเราปิดนะ สตาร์ทรถใหม่อ้าวกลับมาอีกแล้วต้องมานั่งปิดใหม่1 2 3 4 5โอ้น่าดูน่ารำคาญไปหน่อยฮะ คือเข้าใจครับว่าระบบพวกนี้มันเพื่อความปลอดภัยแต่ มันเยอะมากไปมันก็น่ารำคาญกันเนาะอีกอย่างฮะตัวกล้องครับไอ้ที่พวกกล้องมองรอบคันมองด้านซ้ายมองด้านขวาเนี่ยทำงานเก่งเก่งนะฮะ หมุนพวงมาลัยซ้ายทีพวกก็เปิดกล้องมาแล้ว พวงมาลัยขวาทีหมุนไปเยอะหน่อยขวาทีเอาฝากล้องมาอีกแล้วเปิดไฟเลี้ยวนี่กล้องมาเลยทันทีเนี่ยเปิดปั๊บเนี่ยกล้องมาแล้ว พอกล้องมาปั๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเช่นเราจะอยากจะปิดเสียงวิทยุเราอยากจะเบาเสียงวิทยุทำไม่ได้เลยถ้ากล้องติดเมื่อไหร่นะคุณจะทำอะไรบนหน้าจอไม่ได้เลยจนกว่าคุณจะไปปิดมันซะก่อนนะครับจะปิดบนนี้ก็ได้หรือว่าจะปิดที่หน้าจอก็ได้อันนี้น่ารำคาญมาก ทำไม มันทำงานซ้อนกันไม่ได้หรือไงครับผมไม่แน่ใจมันเป็นบั๊กของตัวรถเองครับหรือตัวซอฟต์แวร์หรือตัวของอะไรครับแอร์เขาเย็นนะ แอร์เขาเย็นแต่ถ้าเปิด Apple CarPlay แล้วคุณจะไปเบาแอร์เนี่ย มันก็เปิดหลายขั้นตอนอยู่นะครับ สั่งการด้วยเสียงก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งสักเท่าไหร่นะฮะ มันก็ทำงานโก่งๆเวลาสั่งไปเขาก็ ฟังไม่ค่อยออกบ้างเนี่ยสำเนียงเราคงไม่เท่ากันมั้งครับ แต่สิ่งที่ดีเขาก็เยอะนะครับเอาจริงๆก็คือ บอกเขาก็นั่งสบายนะครับมีตัวนวดให้แต่นวดมันก็ไม่ได้แบบถึงกับรู้สึก อะไรมากมายนะครับมีหลังคา panoramic sunroof มันทำให้ตัวรถมันดูกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ตัวฟิล์มที่ใส่มานี่เข้มมากๆนะนี่จริงๆแดดข้างนอกร้อนมากเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบดูเห็นในจอเห็นไหม อันนี้คือบานที่ไม่ได้ใส่ฟิล์มนะอันนี้คือบานหลังคานะเห็นไหมสีแตกต่างกันเยอะเลยเห็นไหมด้านหลังก็เห็นไหมใสๆเลยนั่นคือไม่ได้ติดฟิล์มนะ ก็หลังคาเนี่ยก็ให้มาก็โอเคนะครับแล้วถ้าเกิดปิดผ้าเข้าไปมันก็จะร้อนน้อยลงแล้วก็ค่อนข้างจะบังแสงได้ดีมากด้วยนะครับ อุปกรณ์อื่นก็อย่างที่บอกไปแล้วครับไอตัว ปุ่มที่ให้มามันดูคือมันให้มาโอเค ไม่เยอะมากไม่ดูน่ารำคาญครับแต่ว่ามันน่าจะเปลี่ยนในตัวไล่ฝ้าเป็นเปลี่ยนความเร็วลมกับตัวอุณหภูมิอันนั้น work กว่าที่จะให้เราไปกดที่ตัวหน้าจอนะครับวิ่งหน้าจอตอบสนองช้าช้าเนี่ยก็ไปกันใหญ่นะครับอ๋ออีกตัวหนึ่งนะที่น่ารำคาญคือตัว Trip A Trip A เนี่ยอย่าได้ไปเผลอนะเพราะมันจะ reset เองทุกวันนะ <laughs> ผมเนี่ยกดดูนะจะเช็คทริปว่าเนี่ยผมได้เท่าไหร่แล้วกี่โลเลยวันรุ่งขึ้นมาพวกหายเป็นศูนย์อีกรอบนึงทุกอย่างพัง <laughs> จบนะฮะผมก็เลยดูตัวเป็น ODD แทนเนาะก็มีไมล์รวมแหละเดี๋ยวผมหักลบเอาให้นะครับแล้วเดี๋ยวดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนอย่างอื่นครับข้างหลังก็ ตัวนี้โอเคนะครับ คือแต่มันน่ารำคาญไหมก็มันก็เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้ามีคนนั่งข้างหลังอ่ะมันจะเตือนเลยนะถ้าไม่คาดเข็มขัดมันดังเลยนะที่บ้านบอกน่ารำคาญนะเขาก็เลยเอาไปคาด ทิ้งเอาไว้หมดแล้วก็นั่งทับกัน ก็อันนี้แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่คนจริงๆนะแต่ถ้าถามผมส่วนตัว ผมก็อยากให้คาดทุกตำแหน่งนะเพราะว่าทุกตำแหน่งมันคือสำคัญหมดนะครับไม่ว่าคุณจะชนจากตรงไหนนะชนเนี่ยหน้าอันตรายสุดอยู่แล้วแน่นอนครับคู่หน้าอย่างไรก็ต้องใส่ไอ้เข็มขัดนิรภัยนะแต่ว่าตัวข้างหลัง3คนน่ะก็อาจจะเป็นทางเลือกได้แต่เขาคาดไว้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ล็อกให้ตัวเองอยู่กับเบาะเวลาเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะได้ไม่ปลิวออกไปจากตัวรถนะเราไม่รู้หรอกครับเวลาชนมันเป็นแบบไหนส่วนเกียร์ครับ ก็แล้วแต่ชอบเนาะส่วนตัวผมชอบโยกๆเพราะอะไรเพราะว่าเวลาโยกเราจะรู้ว่าเกียร์เราอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ แต่ว่าไอ้หมุนๆนะบางทีเราต้องคอยดูว่ากูหมุนไปเกียร์อะไรแล้วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็ ว่ากันไปครับเกียร์ park เขาไม่มีนะเขามีใส่เกียร์ว่างมันก็ ดึงเบรกมือเอานะครับออโต้โฮอะไรก็ทำงานได้ปกติดีใช้ได้เลยส่วนใหญ่เลยอ่ะ ใช้ได้ครับมันก็มีเรื่องน่ารำคาญอย่างที่ผมบอกไป เท่าที่ฟังไปแหละแล้วแต่ครับว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบส่วนตัวผมอะเรื่องน่ารำคาญผมก็พูดไปหมดแล้วแต่ถ้าใครมีเรื่องน่ารำคาญมากกว่านี้อีกก็ลองบอกกันมานะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง ส่วนระยะ ผมบันทึกเทปล่วงหน้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ระยะที่ได้จริงๆอ่ะหลังจากที่วิ่งไปแล้วระยะหนึ่งอ่ะก็ประมาณสัก200กว่ากิโลเมตรนะฮะแล้วเรามาชี้รายละเอียดกันว่าจริงๆแล้วว่าคันนี้มันจะวิ่งได้ที่เท่าไหร่นะครับ เรามาเท0 ถึง 100กันดีกว่า รอบก่อนนะครับเรา test กันไปแล้วนะสเปค 8.5 เราทำได้7 กว่าๆนะตอนนั้นนั่ง2คนนะครับ ตามธรรมเนียมฮะ เอามา test เดี่ยวก็ต้องลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ เราใช้แอปนะครับ iBullet 0 ถึง 100นะครับในการทดสอบเหมือนเดิมเนาะ ตัวนี้นะครับ เวลามันดังปิ๊บเมื่อไหร่เราก็จะ โอเคเมื่อนั้นนะครับ ไปแล้ว launch control ว้าว 7.4 วินาทีครับ 7.4 วินาที 7.4 วินาที โหอย่างแรง นะฮะ เมื่อกี้การออกตัวแบบ launch control นะ 3 2 1 ปล่อยฮะวู้ ครบแล้ว 7.5 ครับ 7.5 7.5 เอ้ยสนุกดีว่ะ อ่ะ กดให้มิดแล้วก็ปล่อยฮะ สุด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  เนี่ย 7.5 นะฮะ 7.5 นะครับ นะสเปค7สเปค 8.5 นะ ผมทำได้ 7.5 ผมเจ๋งกว่า <laughs> ไม่ใช่นะครับ รถเนี่ยเจ๋งจริงครับขับสนุกครับ เป็นสไตล์รถไฟฟ้าครับ แรงบิด 250 นิวตันเมตรมันมาตั้งแต่ตัว เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกครับ อย่างที่บอกไปแล้ว ตัวเล็กนะครับ ขับสนุกแล้วก็ คล่องตัวครับ ส่วนเรื่องของ ระยะทางก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ เรามาบันทึกกันไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มขับขี่นะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะนี่ดูข้างล่างนะ18825นะเป็นหลักฐานไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเซตศูนย์นะ แล้วเรามาดูกันว่า ORA Good Cat ตอนนี้หน้าจอมันแจ้ง499นะไฟเต็ม 100% นะนี่เห็นไหม ไฟเต็ม 100% นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเราขับเสร็จแล้วเนี่ยในเมืองนะจะได้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ครับเราใช้มาประมาณ ครึ่งถังแล้วนะแบตเนี่ยเหลือ251กิโลเมตรนะครับดูตรงนี้นะมันจะเหลือครึ่งหนึ่งนะโดยประมาณนะ นี่วิ่งมาได้ขนาดนี้นะ ตัวเลขตัวนี้นะครับผมหักลบมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะอยู่ที่152กิโลเมตรครับ แบตครึ่งหนึ่งวิ่งไปได้152กิโลเมตรนะครับถ้าติต่างเอาแบบว่า บันดัดตะยางก็วิ่งจริงได้304กิโลเมตรนะโอ้โหใจร้ายมากเลยทำไมมันได้น้อยจังเขายิ่งบอกว่ายิ่งแบตเหลือน้อยยิ่งลดเร็วเนี่ยไม่รู้จริงหรือไม่นะเดี๋ยวเราไปดูสักเหลือสัก125เนาะเอาเป็น1เหลือ1ใน4ของถังเนาะแล้ว เราจะได้กี่กิโลเมตรครับ ตอนนี้ครับผม มาจอดที่หน้าแท่นชาร์จแล้วนะ ตอนนี้มันวิ่งมาใช้แบตไปทั้งหมดเนี่ย เหลือ 29% ก็คือใช้ไปทั้งหมด 71% นะ แล้วก็ผมขับไปนี่ผมให้ดูนะ ตอนนี้ตัวเลขมันอยู่ที่ 19,043 ผมลบให้ละ มันได้ 218 กิโลเมตรนะ ผมใช้มา 218 กิโลเมตรแล้ว หาร 71 อ่ะ มันออกมาได้ที่ 3.07 ซึ่งแปลว่าถ้า 100% เนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ 307 กิโล เฮ้ย มันน้อยไปไหมอ่ะ จากเคลมเอาไว้ 500 นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันวิ่งได้ ประมาณ 300 นะ ถ้าใช้งานจริงๆนะ ผมใช้งานจริงๆเลยนะ นี่ มาไม่ต้องดูตัวเลขเซ็ตไอทริปนะแม่ง ข้ามวันปั๊บแม่งเซ็ตศูนย์เฉยเลยนะ เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตู้ชาร์จละ ที่นี่แหละEV Station นะ เห็นไหม เห็นไหมEV Station นะครับ ตู้นี้เนี่ยรองรับสูงสุดอยู่ที่ 150 นะ30 หรือ 50 กิโลวัตต์นี่แหละ ซึ่งเกินกว่าคันนี้อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวดูกันว่า ใช้เวลาชาร์จ 1 ชั่วโมงจะได้สักเท่าไหร่กันครับ ผม ชาร์จไฟไปเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไปประมาณสัก 56 นาทีนะครับ จ่ายตังไป 120 บาทนะในช่วง off-peak นะนี่เวลาตอนนี้ 5 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ให้ดูหน่อยดินี่ 5 ทุ่มกว่าแล้วนะ ได้ไฟมาตอนนี้เป็น 78% เลยนะ ตอนชาร์จเรามีเท่าไหร่ 29 ใช่ไหม แต่จริงตอนชาร์จจริงผมจอดสักพักนึงนะ มันขึ้น 28 งั้นเนี่ยได้มา 50% นะ จากการชาร์จ 1 ชั่วโมงนะ ไฟก็วิ่งอยู่ประมาณสัก 32 33 กิโลวัตต์เนี่ย ประมาณนี้แหละนะ ก็จะ ทำให้ระยะเนี่ยมันเพิ่มมาเนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ที่สัก 140 นะ 150 ประมาณนั้นจำไม่ได้ละเท่าไหร่ 140 ปลายๆอ่ะ อันนี้เป็น 388 นะ แต่อย่าไปเชื่อมันนะ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วน่าได้แค่ 300 เองนะ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ ORA Good Cat GT ตัวนี้นะครับ ตัวรถไฟฟ้า 100% นะครับ ตามที่เรารีวิวไปทั้งหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะฮะ วิ่งได้ 500 กิโลตามสเปคครับแต่วิ่งจริงได้ 300 นะที่ผมใช้นะ ราคาอยู่ที่ 1,286,000 บาทครับ ราคานี้หักตัวที่เป็นการเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ก็อาจจะต้องรอนะครับ ที่จะให้ทาง Great Wall Motor เนี่ยเปิดคำสั่งรับจองใหม่อีกรอบครับ ไม่แน่ใจนะวันที่เราออกอากาศเนี่ย ทาง Great Wall Motor ได้เปิดจองให้แล้วหรือยังนะฮะก็ต้องคอยตรวจสอบทาง Great Wall Motor อีกทีผ่านทางแอปก็ได้ครับ หรือว่าจะถามที่ศูนย์บริการหรือว่าทาง call center ก็ได้ครับ อันนี้จะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วคุณนั่นนะครับเป็นผู้ตัดสินดังนั้นผมแนะนำนะให้คุณไปที่โชว์รูมของทาง Great Wall Motor นะครับ ไปลองจับลองนั่งลองสัมผัสพาครอบครัวไปนั่งดู และที่สำคัญครับ อย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดนะฮะแล้วคุณจะได้รู้ว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับคุณหรือไม่ครับ และมันจะคุ้มค่าเงินของคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Rep Drive ของเราในรอบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยฮะ และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถแบบนี้นะ การพาชมรอบคันรถใหม่ฮะ หรือแม้กระทั่งสกู๊ปอื่นๆนะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆ มันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้ว คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยฮะสำหรับวันนี้นะครับคงหมดหน้าที่ของผมแล้ว ครั้งหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ